สวัสดีต๋อนเมื่อเจ๊าครับ จาวหมู่จาวจุม ต๋อนนี้ตื่นเจ๊ามา โห แต่คืนนอนนี่ นอนหลับแบบสบายขนาดเลย อากาศเย็นสบายขนาด บ่ต้องเปิดแอร์ นอนห่มผ้าโตบอยู่ แต่คืนนี้ผมนอนตี้ฮิมน้ำโฮมสเตย์เนี่ยครับ ของแม่หลวงแพน โอ้ บรรยากาศดีขนาด ตื่นเจ๊ามาว่าจะเตียวแอ่วผ่อหมู่บ้านก่อนเนี่ย เดี๋ยวไปเซาะซื้อเม็งไปฝากจาวหมู่จาวจุมกั๋นก่อน บริเวณตางนี้นี่ต้องบอกว่า บ้านแม่ลายนี่มันอากาศมันผิดกับตังลุ่มขนาดเลยเนาะ โอ้โห ผ่อเต๊อะ แล้วก็อันนี้บรรยากาศหน้าตี้พักฮิมน้ำโฮมสเตย์ของแม่หลวงแพนเนาะ ตังหน้าตังนี้ก็จะเป๋นคุณย่าโฮมสเตย์ บ้านคุณย่าโฮมสเตย์เนี่ยเปิ้นก็มีแขกอยู่ แล้วตังบนนั้นหลวงพุธโฮมสเตย์ แล้วก็ป้าพุธโฮมสเตย์ฮะ นั่นอยู่ มันมีจะหลายตี้อะตังหั้นน่ะ ปู๊นนะครับ เข้าไปลึกอันนั้นนะ ผมว่าหลวงพุธโฮมสเตย์ แล้วก็ป้าแมวโฮมสเตย์อยู่ตังในปู๊น โอ้ แล้วหน้าตี้ฮิมน้ำโฮมสเตย์นี่ก็จะมีน้ำตกอยู่ตี้เนี่ย มุมน้ำตกอยู่เนี่ยเนาะ โอ้โห บ่อยากบอก โอ้ย จาวหมู่จาวจุม บรรยากาศนอนตี้นี่นะ โอ้โห มันบ่เหมือนนอนตังลุ่มบ้านเฮาอะ นอนตังลุ่มบ้านเฮานี่ต้องเปิดแอร์เนาะ แต่นี่บ่ต้องเปิดอะ กึ๊ดผ่อเอาเต๊อะ บรรยากาศมันตึงสุดๆ เลยอะนะ อันนี้มีตี้นอนเอาไว้ถ่ายรูปชิลๆ ได้เลย ได้ยินเสียงน้ำตกตลอดทั้งคืนเนี่ย ตี้หมู่บ้านแม่ลายนี่นะ เป๋นหมู่บ้านเงียบ ซึ่งผมว่าตี้บ้านแม่ลายนี่นะ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนแต๊ๆ เลย บ่ได้อึกกระทึก คนบ่นัก คนบ่หลาย แต่ตี้พักดีๆ ทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะตี้พักของปี้น้องจาวบ้านทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โอ้โห เป๋นมาตรฐานค่อนข้างดี หัวละ 550 บาทต่อคน มีอาหารเจ๊า อันนี้อย่างต่ำขั้นเริ่มต้นนะ บางตี้มันก็ 600 บางตี้ก็ 650 ซึ่งก็แล้วแต่ว่าโฮมสเตย์หลังไหนเปิ้นจะมีแนวแบบไหนนะ แต่ละตี้นี่บ่เหมือนกั๋นครับ แต่ผมชอบขนาดเลย โอ้โห มาเน่อ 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 ฮิมน้ำโฮมสเตย์นี่จะมีตี้พักแบบ VIP อยู่นะ เดี๋ยวจะปาไปผ่อกั๋นเนาะ แต่ต๋อนนี้จะผ่อบรรยากาศต๋อนแถวๆ ต๋อนเจ๊าๆ ตี้ มีป๋าตวยครับแม่ มีป๋า อ๋อ นี่นะ นะ นี่ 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 โอ้ โอ้ หั้น หั้น ป๋ามาแล้วเฮ้ย โอ้ ป๋ามากิ๋นเลย โอ้ มัน อันนี้เป๋นป่าธรรมชาติเนาะแม่เนาะ
เจ้า เปิ้นอนุรักษ์ไว้อย่าง
อ๋อ หั้น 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 บ่มีก๋านปอย บ่มีก๋านยับเลยเนาะ
เจ้า
ยับนี่ปรับ
คนใดมาลักปรับ 500
500 เลย เจ้า ตั๋วป๋าซิวก็ 500 เนาะ
เจ้า ป๋าหยังก็ 500 หมด
500 หมด เจ้า โอ้
มันเป๋นป๋าพุง ป๋าหน้าตั๋วไปเล่นนะ
ครับ นี่นะ
ป๋าพุง ป๋าอย่างเนี้ยกะ ป๋าเนี่ย ป๋าพุง นี่ยัง วางคนนี่นักเลยนี่ก็นี่
อันนี้นะ ป๋าพุงนี่นะ
เจ้า มันให้จะไหลน้ำนองไปเนี่ย
ครับ โอ้
สุดห้วยเนี่ยนะ มีหมดอะ
ครับ แต่คืนแม่ปิ๊กไปนอนบ้านตังลุ่มบ้านแม่โป่งนี่หรอ
เวลาเขาบ่หื้ออาหาร เขาก็บ่หันตั๋วเนาะ
เจ้า บ้านแม่อยู่บนเนี่ย ตี้ตางไปวัดเนี่ย
อ๋อ แม่อยู่นี่เนาะ
หลังสีฟ้าน่ะ
ครับ
แม่ขึ้นมาอยู่นี่ได้ 20 ปี๋ป๋ายแล้ว
20 ปี๋ป๋ายแล้วเนาะ เจ้า แม่จื้อแม่หยัง
แม่อ๋องเนี่ย
แม่อ๋อง
เจ้า
ขอบคุณแม่อ๋องนักๆ ตี้ดูแลอย่างดีเลย
เจ้า เพราะว่าก็มาทำผักซ่าอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
ลำว่าผักซ่า
ลำก่ะครับแม่ แต่ว่าแม่ทำผักซ่าหื้อ โอ้ ผมอยู่ตังลุ่มบ่ได้กิ๋นหรอก
เออ แม่น
ต้องขอบคุณแม่อ๋องนักๆ เลย
เจ้า
แม่อ๋องมาอยู่นี่ 20 กว่าปี๋แล้วเนาะ
เจ้า เนี่ย ตะกี้มันไปแต่มันเป๋นหมู่นะ
มันไปเป๋นหมู่เนาะ
ตั๋วมันใหญ่นะ ครับ ถ้าป๋าพุงนี่มันตั๋วมันใหญ่
อ๋อ โจคดีของปี้น้องบ้านลายแม่ลายนะ เปิ้นนี่โจคดีขนาด บรรยากาศตื่นเจ๊ามาเจอสภาพนี้เนาะ
เจ้า
โอ้ ผมว่าอารมณ์ดีกั๋นขนาด
มันเย็นดี เจ้า อันนี้น้ำนองมามันไหลไปโดยน้ำแหกก็มี
น้ำนองมันไหลป๋าพุงนี่นะ
เจ้า ป๋านี่นะ มันก็ไปตวยน้ำนี่เด้อ
เวลาน้ำนองมันนองขนาดไหนแม่
มันท่วมมาหินนี่หมดอะ
ท่วมมาหินเลยเนาะ
เจ้า ปี๋นี้ได้เอาขึ้นบนบ่
แต่ก็หมอกสักกำนะก้า
เจ้า มันบ่เหมือน
สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่เต๊อะเนาะ
เจ้า
เพราะว่าตี้นี่มันน้ำใสตลอดทั้งปี๋
เอา คือมันตึงว่าเนาะ ป๋านี่นะเจ้า
ครับ
เนี่ย มาเนี่ยฮะ เจ้า น่ะ
โชคดี
ป๋ากั้งก็มี
ป๋ากั้งก็มี
เจ้า เจ้า ป๋ากั้ง
โชคดีของอี่แม่เขาแต๊ๆ แม่อ๋องเขานี่นะเนาะ
กำก่อนนะแม่ก็มาเก็บเมี่ยงนะกะ
เมื่อก่อนนี่นะ มาเก็บเมี่ยงนี่นะ
มาเก็บเมี่ยง เมื่อหนตางนี่ก็ดีอะนี่
อ๋อ เมื่อสมัยก่อนนะ
เจ้า เมื่อสมัยก่อน
อ๋อ แต่นี่บ่ได้เก็บเมี่ยงแล้วเนาะ
เจ้า เนี่ยบ่ได้เก็บ เลยมาเก็บเมี่ยงเหียสัก 4-5 ปี๋อะก้า
4-5 ปี๋
เจ้า แล้วก็มาก่อนมาทำงานเนี่ยกะ
ครับ
เปิ้นตั้งโฮมสเตย์อย่างเงี้ย
อันนี้สบายกว่าเนาะ
เจ้า ไปตี้ในปุ้นก่อน ในปุ้นเปิ้นเป๋นนายทุนเนาะ
ครับ
เปิ้นมา แล้วก็ไปฮับจ้างเปิ้นเนี่ยกะ
อ๋อ
แล้วก็นั่นก็ออกมา ออกมาอย่างกะ
ครับ
เจริญมา เจริญมาอะบ่
ครับผม ขอบคุณแม่อ่องนักๆ เจ้า ตี้ดูแลเป๋นอย่างดีเนี่ย
เจ้า
เดี๋ยวจะไปกิ๋นข้าว อาหารเจ๊า ข้าวต้มเนาะวันนี้นะ
เจ้า เอา
ข้าวต้มลำๆ
เดี๋ยวขึ้นไปบนปู้นละ
ครับ เพราะแต่ว่าแม่เขานี่ทำยัดเนี่ย ยำใบเมี่ยง
ค่ะ ซ่าใบเมี่ยง
ซ่าใบเมี่ยงลำขนาดเลย
นี่ยังผักยังบ่ครบจ้ะนะ
กะ
มันจะมี มันมี แต่ว่านี่มันมีผักเบี้ยฟาน ผักกาดเนาะ
ครับ
ใบเมี่ยง แล้วก็ผักอันสะเหลี่ยมดง
อ๋อ
ถ้ามามันครบนี่ยังขึ้นหลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่เนาะ
จ้ะ เพราะว่ามันมีบนดอยปุ๊
ครับ
บ่ได้ไปเก็บนี่เนาะ
อ๋อ
กลัวมาบ่ตันนี่เลย พอดีน้องเขามากิ๋นข้าวก็บ่ายแล้วก็
เห็นครับ
มากิ๋นตะวานะ
ครับ
ก็บ่ายแล้วก็
ไปกิ๋นข้าวต้มกัน ขอบคุณครับแม่ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณแม่อ๋อง นี่ ไป ไปกิ๋นข้าวต้มกั๋นเน้อ วันนี้มื้อเจ๊าของ ครับ ฮิมน้ำโฮมสเตย์เนี่ยของแม่หลวงแพนเนี่ย เบอร์โทรศัพท์ 0957168399 ครับ เมื่อเจ๊านี่ขอไปกิ๋นข้าวต้มกั๋นเน้อ